ก็แสงชยมังคลังัชยันโต
สวัสดีคร บพบกับช่องพี่กร บุรีรัมย์นะครับ
โพ
วันนี้จะมาเข้าป่านะครับ
ตังชยานัง
มาทำบุญที่วัดตาคงนะครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์
วิชโย
นะครับ อันนี้จะเป็น สวนยางพารานะครับของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่รอบวัด นะครับ มาดูน้ำยางกัน กลับทางนี้คืน บรรยากาศเงียบสงบมากนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ที่เงียบสงบนะครับของ อำเภอบัวเชดนะครับ จังหวัดสุรินทร์อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับด้วยนะครับ อยู่ที่เขาตะคง อำเภอ
ขมิ้นศูนย์แปดจากขมิ้นตูมตามบต
บัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ดูครับต้นไม้ประดู่งามๆทั้งนั้นเลยครับ ร่มรื่นมากๆนะครับ อากาศเย็นสบายสำหรับคนที่ อยากจะมานะครับทำบุญนะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ วัดตาคงเขาจะจัดปฏิบัติธรรมนะครับของปริวาสกรรมนะครับ ทุกปีนะครับทุกปี นะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีที่มีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งนะครับ นะครับตาข้างบนนะครับก็จะเป็นพวก ก้อนหินน่ะจะมีพวกก้อนหินพวกอะไร ใหญ่ๆแล้วก็จะมี โพรงหินนะครับเหมือนว่า เป็นการ
เป็นถ้ำ
เซาะเนาะการเซาะของน้ำน่ะ
เป็นถ้ำ
เป็นประติมากรรมทางธรรมชาติ นะครับแล้วก็จะมีพวกถ้ำพวกเพิงหินต่างๆนะครับข้างบน ครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่เคารพนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับของ เอ่อ ชาวชาวบ้านของอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ นะครับ นี่เราก็จะขอกลับที่เดิมนะครับขึ้นไปที่เดิมนะครับเนื่องจากฝั่งโน้น มัน ค่อนข้าง ลำบากนะครับรอบวัดแล้วก็ระยะทางมันไกล นะครับ อันนี้ก็จะถึงที่เราลงมานะครับจะขึ้นไปที่เดิมนะครับ อากาศเย็นสบายครับวันนี้นะครับไม่ร้อน ช่วงหน้าหนาวนี่ จะอากาศจะเย็นเลยแหละครับหน้าหนาว เพราะอยู่บนเขาครับต้นไม้เยอะ ครับก็ฝากไปยัง เอฟ ซี นะครับก็ให้ช่วยกดติดตามนะครับ แฟนเพจนะครับไม่ว่ากดแชร์นะครับให้กับช่อง พี่กร บุรีรัมย์ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำช่อง ต่อไปนะครับ นี่จะเป็นก้อนหินนะครับใหญ่มาก
เออซ้อมเลยนี่ก็มีพลังเลยนะ
ครับสวัสดีครับอันนี้ก็ เราก็ขอจบคลิป นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ